สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งสถานการณ์ทางการเมืองวันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมเรื่องร้องการเมืองนั้นมีมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวทั้งเรื่องของนายกเศรษฐาทวีสินนะครับท่านหลังจากที่ได้เดินทางไปที่ ยู เอ็น ประชุม ยู เอ็น อะไรประมาณนี้อ่าก็ได้มีสำนักข่าวบูมเบิร์กนะครับท่านชื่อดังก้องโลกกันเลยทีเดียวก็ได้ถามนะเนี่ยผมอดีตนายกทักษิณเนี่ยถ้าเกิดพ้นโทษแล้วอะไรประมาณนี้อ่าจะชวนมาเป็นที่ปรึกษาไหมนะครับท่านผู้ชมก็โอ้ยก็ทำให้หลายคนดิ้นกันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยเศรษฐาทวีสินครับท่านอุบนั้นเนี่ยยังไม่บอกบทบาททักษิณชินวัตรในรัฐบาลหลังพ้นโทษยกคือนายกซึ่งคนนิยมมากที่สุดในประวัติศาสตร์คงจะไม่ฉลาดนักหากจะไม่ขอความเห็นนะครับท่านเพราะเป็นสิ่งที่ออกมาจากสำนักข่าวบูมเบิร์กนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้รู้สึกว่าจะโดนทัวร์ลงเล็กน้อยถึงปานกลางหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจหลังจากนายภูมิธรรมเวชยชัยครับท่าน รองนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งนะครับท่านควบรัฐมนตรีพาณิชย์ด้วยนั้นเอ้ยถามมีเรื่องอะไรเหรอจ๊ะเออโดยภูมิธรรมเว้ยเฮ้ยโผล่นะเนี่ยลั่นอยากคุยกับวิษณุเครือกล้วยเครืองามครับท่านอ่าแล้วก็ชวนนั่งกรรมการศึกษาประชามติอะไรประมาณนี้แล้วก็ไม่ปิดทางก้าวไกลร่วมด้วยนะครับท่านผู้ชมโดยประเด็นนี้ครับท่านทัวร์ลงปมนี้ก็คือปมที่จะไปชวนวิษณุเครืองามอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเจ้าของสมการเออฉายานะครับท่านศรีธนญชัยลอดช่องมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะไปชวนทำหอกทำดาบอะไรโดยภูมิธรรมครับท่านทาบนั้นเนี่ยเอกชัยครับท่านสิริพันธ์นกสวนสวัสดีพงเทพแล้วก็นิกรจำนงครับท่านร่วมกรรมการศึกษาประชามติแก้รัฐธรรมนูญเปิดช่องก้าวไกลร่วมทีมแล้วก็ตัวเองยอมรับนะเนี่ยอยากจะคุยกับนายวิษณุไปคุยทำหอกดาบอะไรวะเนี่ยเพื่อฟังความเห็นการทำงานแล้วก็เล็งลดงบประมาณการทำประชามตินะเนี่ยเหตุทำหลายครั้งสูญเงินแต่หมื่นล้านนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านตอนนี้วุ่นวายวกวนไปหมดเลยส่วนตอนนี้มาที่เรื่องของปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้ประกาศอำลาแล้วเว้ยเฮ้ยประกาศยุติบทบาทนะเนี่ยโดยปิยบุตรครับท่านโผล่ลั่นนะเนี่ยประกาศยุติบทบาททางการเมืองพร้อมเลิกเสนอความคิดเห็นหลังจากเธอเจอทัวร์ลงแทบทุกฝ่ายกันเลยทีเดียวหลังจากประกาศยุติการบทบทบาททางการเมืองเลิกเสนอความเห็นครับท่านหลังจากนั้นเนี่ยได้ออกมาติงพรรคก้าวไกลเว้ยเฮ้ยปมประมาณที่ว่าทำไมไร้น้ำใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยไม่มีการพูดถึงเรื่องช่อพนิกาโดนตัดสิทธิ์อะไรเลยนั้นก็ทำให้ทัวร์ลงครับท่านโดยโอดนะเนี่ยเจอทัวร์ลงทุกฝ่ายกันเลยทีเดียวทั้งฝ่ายความมั่นคงฝ่ายผู้สนับสนุนเพื่อไทยแล้วก็ฝ่ายผู้สนับสนุนก้าวไกลตอนนี้ขอเลิกดีกว่าไปดูแลตัวเองเขียนหนังสืองานวิชาการนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเว้ยเฮ้ยโดยตอนนี้ก็ได้ออกมาตัดพ้อนะเนี่ยโอ้ยทั้งเรื่องของ ไอ โอ รัฐบาลเก่านะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของ เอฟ ซี พรรคเพื่อไทยทั้งเรื่องของ เอฟ ซี พรรคก้าวไกลอะไรประมาณนี้หลังจากที่ตนเองนั้นได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่างๆนานานี้ก็โดนทัวร์ลงยับเยินไม่หยุดยั้งนะครับต้องติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้แขกคำประกาศเดือดนะครับท่านผู้ชมได้ทำการซัดนั้นเนี่ยชัยธวัฒน์ตุลาธนครับท่านหลังจากออกมาชื่นชมนั้นเนี่ยว่ารัฐบาลประยุทธ์เนี่ยรู้สึกว่าจะใจกว้างกว่ารัฐบาลเศรษฐาทวีสินปมไหนจ้า ปมที่พรรคก้าวไกลนี้ไม่ได้ตำแหน่งกรรมาธิการปราบโกงอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ส่งผลให้ตอนนี้ทวิตเตอร์เดือดครับท่านซัดกันไปซัดกันมาอย่างไม่หยุดยั้งเลยทีเดียวโดยก้าวไกลครับท่านแฮวนั้นเนี่ยกรรมาธิการปราบโกงแรงแล้วก็กรรมาธิการแรงงานหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่ลั่นสมัยประยุทธ์เนี่ยยังใจกว้างกว่างัดกลยุทธ์อื่นลุยต่ออะไรประมาณนี้นะครับท่านอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากนายชัยธวัฒน์ตุลาธนรับบรรยากาศถกกันเนี่ยไม่ชื่นมื่นก้าวไกลแห้วกรรมาธิการปราบโกงกรรมาธิการแรงงานแล้วก็พร้อมลั่นนะเนี่ยรัฐบาลประยุทธ์ยังใจกว้างกว่าอะไรประมาณนี้ชี้สังคมคาดหวังให้รัฐบาลถูกตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมคำปากาก็เดือดเลยนะเนี่ยซัดนะเนี่ยเลิกเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ชาวบ้านได้แล้วเว้ยเฮ้ยปมลั่นนะเนี่ยรัฐบาลฮิตเลยังใจกว้างกว่าอะไรประมาณนี้หลังอกหักครับท่านไม่ได้รับเป็นกรรมาธิการปราบโกงอะไรทำนองนี้โอ้ยก็อยากจะเดินไปห้ามเขานะครับท่านผู้ชมให้สันติไมตรีกันไว้ได้ไหมถามเพราะอะไรโอ้ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะยากกันแล้วครับท่านหลังจากที่กลุ่มเสื้อแดงกลุ่มเสื้อเหลืองนั้นได้หันมาเป็นพันธมิตรกันนะเนี่ยมีการนัดกระชับมิตรไว้เฮ้ยกินข้าวเพื่ออะไรจ้าเอ้ยเพื่อที่จะร่วมกันปราบส้มหรือเปล่านั่นก็น่าจะใช่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านอันนี้ใช่อย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวหลังจากโบเสกสกลนะครับท่านผู้ชมนักร้องเสียงดีทรพีเนรคุณหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจออกมายกยอปอปั้นฮิตเลนะเนี่ยประยุทธ์แม่มึงเอ้ยดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ตั้งแต่ชีวิตเกิดมาชั่วนาตาปีเป็นผู้นำที่ดีที่สุดในโลกนะครับท่านผู้ชมแล้ววันนี้เป็นอย่างไรจ้าไอ้โบเสกสถุนไอ้ไม่ใช่ไอ้โบเสกสกลครับท่านอ่าได้มีอะไรโผล่หัวกระบาลได้ตำแหน่งอะไรบ้างไหมตอนนี้ก็ฝังกบเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมอวสานโบเสกสกลครับท่านตอนนี้อาจจะต้องกลับบ้านอย่างเดียวดายเว้ยเฮ้ยโดยก็ได้มีการขุดนั่นเนี่ยหลังจากออกมาซัดเศรษฐาทวีสินเว้ยเฮ้ยให้ดูชะตากรรมของทักษิณเป็นตัวอย่างโอ้ยก็มึงเดินตามตูดเขาอยู่หลายปีเวรได้ไม่เออใช่ใช่ใช่เรื่องนี้ใช่นะครับท่านผู้ชมก่อนที่คอสอชนั้นเนี่ยมันจะยึดอำนาจเว้ยเฮ้ยแล้วก็มีการเรียกไปปรับทัศนคติเฮ้ยโบอีสานนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้ไปได้ไปออกรายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจารย์ยิ่งศักดิ์ถามเนี่ยไอ้โบไอ้ควายเอ้ยไม่ใช่โอ้ยขออภัยอ่านผิดอ่านผิดไม่ได้อ่านเมื่อกี้เดาผิดนะครับท่านผู้ชมบอกโบเนี่ยไปสาบานที่นั่นไปสาบานที่นี่เนี่ยมึงทำไปได้ยังไงใช่ไหมวะไม่แน่ใจแล้วนะครับท่านผู้ชมโบเสกสกลก็สวนทันควันกันเลยทีเดียวนะเนี่ยที่ไปจุดธูปนั้นก็ไปจุดธูปหลอกทหารอ๋อก็ไม่รู้ว่าหลอกประยุทธ์ด้วยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอ่าแน่ให้ดูชะตากรรมทักษิณเป็นตัวอย่างโดยโบครับท่านนักสาบานมือวางอันดับต้นของประเทศไทยนะเนี่ยโผล่เตือนเศรษฐาให้ดูชะตากรรมทักษิณชินวัตรไว้ไอ้โบครับท่านอัดเศรษฐานะเนี่ยไปต่างจังหวัดเนี่ยจริงใจหรือว่าการเมืองกันแน่เตือนนักธุรกิจมาบริหารประเทศให้ดูชะตากรรมทักษิณยิ่งลักษณ์เป็นตัวอย่างนะครับท่านผู้ชมแล้ววันนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าฝังกบการเมืองไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมปิดฉากอวสานครับท่านหลังจากที่เคยออกมาลั่นว่าเนี่ยยอมเป็นหัวหมาดีกว่าหางราชสีห์นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงครับท่านถามทำไม มันจะเป็นหัวอื่นไม่ได้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านอันนี้ไม่ต้องจับตามองนะครับท่านเพราะว่าจับใส่ปากนั้นอร่อยทันทีกันเลยทีเดียวคือทุเรียนทอดครับท่านโดยขนาดแบ่งบรรจุหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทควบคู่มากับเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมขายดีที่สุดในช่องกันเลยทีเดียวราคาเท่ากันกับลูกหยีชาปลาหมึกบดครับเอ้ยไม่ใช่ลูกหยีชาปลาเกล็ดขาวอบกรอบเออลูกหยีกวนนะครับท่านผู้ชมมีหลายหลากกันเลยทีเดียวอันนี้ก็ ห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีลูกพุนนะครับท่านผู้ชมก็มีหนึ่งร้อยกรัมสองร้อยบาทครับท่านขาดไปไม่ได้วิบวับ Nut View ไม่อ้วนนะครับท่านผู้ชมถูกหรือเปล่าว่าเนี่ยความหมายโนสลิมนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวที่หลั่งไหลกันเข้ามาอุดหนุนครับท่านโดยวันนี้ก็ได้ทำการเคลียร์ของเรียบร้อยนะครับท่านส่งของเรียบร้อยสำหรับคนที่ตกค้างนี่ก็ต้องจับตามองว่าจะเป็นอย่างไรเอ้ยอ้าวเปิดมาเจอข่าวนี้พอดีเลยเว้ยเฮ้ยหลังจากใช้เวลาอัดกันมาชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมดาราสลิมลอดช่องนั้นก็ได้ทำการออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างเหลือเกินเกินเลยทีเดียวนั่นเนี่ยสำหรับคนที่ต่อว่าประยุทธ์อย่างนั้นสำหรับคนที่ไม่ชอบประยุทธ์อย่างนี้หนึ่งในนั้นก็คือโจนูโวนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่โอ้ยโอดโอเหลือเกินเกินเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยได้ไปบุกร้องนั่นเนี่ยรัฐมนตรีดีอีปมไหนจ้าปมที่ว่าโดนปลอม เฟซบุ๊กนะครับท่านผู้ชมมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวอ่าหลังจากโจนูโวครับท่านเคยงานเข้าไม่หยุดยั้งนั่นเนี่ยอ่าก็ได้ออกมาโต้ปมโพสต์ปกป้องชอนบูรณหิรันครับท่านยืนยันนั้นเนี่ยเป็น เฟซบุ๊ก ปลอมก็ยังคงโดนปลอมอย่างต่อเนื่องไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมโดย ผ่านมาสักพักใหญ่แล้วนะเนี่ยโจนูโวครับท่านนักร้องดังหรือไม่ดังนั้นไม่อาจแน่ใจพร้อมเขียนข้อความว่าชอนไม่น่าไปช่วยพวกคนเชียงใหม่เลยอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นข่าวเก่าแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเอามารีเมคใหม่ครับท่านเพราะเพิ่งเจอซึ่งต่อมาเจ้าตัวก็ได้โพสต์ใน ไอ จี นะเนี่ยถึงการแถลงการดังกล่าวระบุว่าปลอมไม่มีผู้มีอำนาจใดทำอะไรได้เลยมันคือชีวิตจริงนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นการโอดครับท่านหลังจากที่ตอนนี้ชอนบูรณหิรันนะครับท่านผู้ชมไปปลูกป่ากับประวิตรทีเดียวนั้นชีวิตพลิกครับท่านพลิกไปทางที่ดีขึ้นใช่ไหมใช่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไอ้พลิกที่ไปทางที่ดีขึ้นนั้นดูเหมือนจะไม่ใช่เว้ยเฮ้ยพังคาบ้านนะครับท่านผู้ชมยับเยินไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วก็หนึ่งในเหยื่อแล้วเนี่ยหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจซึ่งก็คือโจนูโวเว้ยเฮ้ยออกมาโอดโอนะครับท่านผู้ชมหลังจากช่วงช่วงนาตาปีมันนี้เคยบอกว่าเนี่ยการเลือกตั้งไม่ต้องมีแล้วจะทำอย่างไรให้ยกเลิกการเลือกตั้งไปซะนะครับท่านภูมิใจเหลือเกินก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีส่วนตอนนี้มาที่แหลงเรื่องนี้กันดีกว่าครับท่านแหลงก็คือแถลงนะครับท่านผู้ชมไม่รู้อีแหลงผือก็คือว่าไม่รู้จะพูดอะไรต่อหรือจะไม่ไม่รู้ว่าจะพูดไม่รู้จะแถลงอะไรต่อแต่นี่มวยถูกคู่เว้ยเฮ้ยหลังจากที่ตอนนี้โอ้ยรู้สึกว่าเป็นคู่เดือดคู่ดังนะครับท่านผู้ชมในโซเชียลออนไลน์ระหว่างคุณปีใหม่ครับท่าน เอฟ ซี พรรคเพื่อไทยกับเจี๊ยบอมรัตน์โชติประมิตรกุลนะครับท่านผู้ชมอดีตสสพรรคก้าวไกลแล้วก็เป็นอดีตคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกล แล้วก็เป็นเลขาธิการหรือว่าที่ปรึกษาอะไรสักอย่างนั้นเนี่ยของรองประธานสภาหลังจากเจี๊ยบอมรัตน์ครับท่านอ่าได้เป็นแบบอย่างนั้นเนี่ยในการไปบุกอะไรทำนองนี้และเป็นอย่างไรบ้างจ้ามวยถูกคู่เว้ยเฮ้ยปีใหม่นะเนี่ยแห่งพรรคเพื่อไทยเว้ยเฮ้ยกองเชียร์ไม่หยุดยั้งย้อนเจ็บเจี๊ยบอมรัตน์นะครับท่านผู้ชมเป็นต้นแบบการตัดต่อภาพแล้วก็พฤติกรรมหยาบคายสถุนถอยอะไรประมาณนี้โอ้ยเรื่องนี้ก็ดูเหมือนจะเปิดวอกันอย่างเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่แฮชแท็กเจี๊ยบอมรัตน์คุกคามประชาชนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อะไรประมาณนี้โดยปีใหม่ย้อนเจ็บเจี๊ยบก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมกับพวกพ้องก็ตัดรูปภาพเป็นต้นแบบให้เข้าใจผิดว่าทำได้เพราะนักการเมืองยังทำได้สารภาพพฤติกรรมและคำหยาบคายก็ลอกเลียนแบบคุณเจี๊ยบมาเอ๋ยแล้วก็ยืนยันนะเนี่ยพร้อมหนุนการต่อต้านการคุกคามประชาชนอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้ก็แบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายนะครับท่านผู้ชมหรือว่าสามฝ่ายนะไม่อาจแน่ใจบ้างก็เห็นด้วยนะเนี่ยกับคุณปีใหม่บ้างนึงล่ะบ้างก็เห็นด้วยกับเจี๊ยบอมรัตน์นะครับท่านผู้ชมแล้วกูควรทำอย่างไรดีวะเนี่ยมาควรเงียบๆไว้ก่อนนะครับท่านสำหรับเรื่องนี้ก็ต้องจับตามองต่อไปโดยได้กล่าวหลายช่วงหลายตอนนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเคยเห็นคุณอมรัตน์เนี่ยก็เคยทำแบบนี้ในการ ตัดต่อหรือว่าแชร์อะไรทำนองนี้เนาะเนี่ยตนเองเห็นว่าเฮ้ยเป็นพฤติกรรมหยาบคายอะไรประมาณนี้แต่ได้คุณเจี๊ยบอมรัตน์เป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบอะไรประมาณนี้ก็เลยทำตามนะครับท่านโอ้ยอันนี้ก็โดนทัวร์ลงยับไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวทั้งสองฝ่ายนะครับท่านผู้ชมต้นแบบของปีใหม่ปีใหม่ย้อนแซะอมรัตน์ครับท่านเจ็บยกนะเนี่ยอ๋อเป็นยกเป็นต้นแบบแชร์ภาพตัดต่อแล้วก็โพสต์คำหยาบคายอะไรทำนองนี้อันนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เจี๊ยบอมรัตน์นั้นออกมาระบุว่าจะไม่ทนแล้วแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทนได้หรือเปล่าโดยอมรัตน์ครับท่านโผแจ้งก้าวไกลนะเนี่ยให้ตัดสิทธิ์ตัวเธอเองครับท่านในการชิงเก้าอี้บริหารพรรคอ้างรับผิดชอบเหตุคุกคามอะไรประมาณนี้เออเรื่องนี้ก็ไปลงรายละเอียดมากนะไม่ได้นะครับท่านผู้ชมถามทำไมเหรอจ๊ะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาคาราคาซังได้นะครับท่านผู้ชมโดยช่วงนี้นั้นบรรยากาศทางการเมืองมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้ซัดสสพัฒนาทรัพย์โสนะเนี่ยแห่งพรรคเพื่อไทยเว้ยเฮ้ยเนี่ยผมไม่เคยมีพี่สันดานแบบคุณอะไรประมาณนี้โอ้ยก็โดนสังคม โอ้วิจารณ์สนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมบ้างก็เห็นด้วยนะเนี่ยแต่อีกบ้างนึงก็บอกว่าเนี่ยโอ้ยทำไมไม่ค่อยใช้คำไม่ค่อยสมควรแบบนี้โอ้วันนี้วิโรจน์ ลักขณาอดิศรครับท่านลั่นแล้วนะเนี่ยขอโทษพัฒนาทรัพย์โสแห่งเพื่อไทยแล้วหลังหลุดพูดแรงกลางสภาขอบคุณที่ให้ชี้แจงนะครับท่านผู้ชมเผยมีโอกาสได้พูดคุยทำความเข้าใจแล้วขอบคุณที่เปิดโอกาสได้ให้ชี้แจงและใจกว้างใจกว้างพูดคุยกับผมด้วยอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาสงบศึกนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ดีหรือเปล่านะก็น่าจะใช่ครับท่านแต่เรื่องนี้ไม่ค่อยจะดีแล้ววันนี้ถามทำไมเหรอจ๊ะหลังจากอาจารย์ปิยบุตรนั้นเนี่ยได้ออกมาฉากก้าวไกลเนี่ยทำไม โอ้ยเงียบเฉยอย่างนี้เรื่องไหนเรื่องช่อพนิกานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ประกาศถอยออกมาอย่างเป็นทางการแล้วเว้ยเฮ้ยจะไม่มีการพูดถึงพรรคก้าวไกลอีกนั่นเนี่ยหรือไม่นะครับต้องเติมไว้หน่อยและเป็นอย่างไรวันนี้ไอ้ศรีสุวรรณมันมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยหลังจากหายไปหรือไม่นั้นมันไม่เคยหายจากหน้าจอไปเลยโผล่ร้องกกตให้สอบก้าวไกลปมปิยบุตรนั้นเนี่ยชี้นำกรณีไร้น้ำใจกับช่อพนิกาปมโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองเออก่อนสสก้าวไกลจะออกมาคัดค้านแล้วก็ออกแถลงการช่วยอะไรประมาณนี้ก็นับว่าสอใส่เกือกได้ทุกเรื่องทุกราวนะครับท่านผู้ชม มันเก่งเหลือเกินกันเลยทีเดียวถามเก่งด้านไหนจ้าในด้านการสร้างคอนเทนต์นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยประชาชนหลายภาคส่วนนั้นเนี่ยก็อยากจะเห็นเหลือเกินถามเห็นอะไรเห็นในศรีสุวรรณนี้นะครับท่านผู้ชมไปมุดเมนไอ้ไม่ใช่ลงเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมว่าน้ำหน้าแบบศรีสุวรรณนี้มันจะได้คะแนนเสียงกี่มากน้อยเออจะชนะหมอลงได้หรือเปล่าแล้วก็เลดอีบีช่างกับมันไปก่อนครับท่านอ่าส่วนตอนนี้มาที่เรื่องของทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งตอนนี้นั้นโอ้ยต่างๆนานาดิ้นกันอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรหลังจากนักข่าวได้ไปถามเศรษฐาทวีสินนั้นเนี่ยเศรษฐาทวีสิน ก็ตอบปมทักษิณทักษิณนะครับท่านผู้ชมว่าเนี่ยถ้าเกิดไม่ ไปปรึกษาแล้วเนี่ยคงจะไม่ฉลาดนักเท่าไหร่เพราะเป็นนายกที่ได้รับความนิยมที่สุดในประวัติศาสตร์วันนี้ภูมิธรรมรองนายกเพื่อไทยอันดับหนึ่งครับท่านหนุนทักษิณชินวัตรนั่งที่ปรึกษานายกอะไรประมาณนี้หลังพ้นโทษนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านว่าจะมีอะไรขัดด้านกฎหมายหรือไม่อย่างไรอะไรประมาณนี้แต่เรื่องนี้นะเนี่ยก็ทำให้ดรเสรีนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจว่าเฮ้ยรู้สึกว่าออกมาตัดพ้อนะเนี่ยหลังจากที่ตอนนี้ลั่นด้วยเฮ้ยต้องยอมกลืนเลือดไปก่อนแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้ากำลังเลื่อนหาข่าวนะเนี่ยโดยนายเสรีวงษ์มณฑาครับท่านหลังจากเป่านกหวีดมาชั่วนาตาปีนักวิชาการหลายสิบปีเกินเลยทีเดียวไม่รู้มันหลุดมาจากสงครามเย็นหรือไม่นั้นไม่มีในข่าวจะบอกให้โดยเสรีห่วงห่วงฉากทัศน์ทางการเมืองประเทศไทยในวันข้างหน้าจะอยู่กันได้อย่างไรอะไรประมาณนี้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ไว้เฮ้ยโดยก็ได้กาดไปหลายพรรคนะครับท่านผู้ชมพรรคหนึ่งนะเนี่ยเอาคนมีปัญหาด้านจริยธรรมมีคดีติดตัวเคยทำผิดกฎหมายหลายครั้งเอามาลงสมัครเลือกตั้งสสแล้วก็ชนะด้วยอีกพรรคหนึ่งก็โดนด้วยเฮ้ยฟังอยู่นะเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างอย่าเพิ่งยิ้มอีกพรรคหนึ่งก็แต่งตั้งคนมีคดีคนทำผิดกฎหมายเป็นที่ปรึกษาโอ้ยคนที่รัฐประหารหรือเปล่าวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยตายแล้วตายแล้วตาฝาดไม่มีอ่าทันได้ตั้งแล้วหรือทั้งที่เตรียมจะตั้งอะไรประมาณนี้ทำไมประเทศไทยจึงมีชะตากรรมเช่นนี้สามแสนเสียงคุณภาพกูหายไปไหนไม่ใช่โอ้ยไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเคสนี้นายเสรีวงษ์มณฑาเคยบอกนะเนี่ยสามแสนเสียงของคนในกทมมีคุณค่ามากมายกว่าสิบล้านเสียงในต่างจังหวัดแล้วตอนนี้หายไปไหนหมดแล้วสามแสนเสียงของเสรีโอ้ยคะแนนเลือกตั้งผู้ว่ากทมนี้ยังหลอมแหลมนะครับท่านผู้ชมโดยเสรีเชียร์ใครเนี่ยก็จบไม่ค่อยสวยสักรายกันเลยทีเดียวอ๋อตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นดาวร่วงแล้วก็ไปพ่วงขึ้นเมนหมดแล้วครับท่านสำหรับสามแสนเสียงคุณภาพของเสรีวงษ์มณฑานั้นหรืออ่าจะคิดว่าประเทศชาติไม่ใช่ของเราเพียงคนเดียวแล้วทำไมต้องออกมาทำอะไรให้เปลืองตัวสำหรับนายเสรีนะครับท่านอีกฝ่ายก็ลุกหนักตั้งใจทำสงครามข่าวสารอีกด้วยฝ่ายมันเปล่าวะอ๋อไม่แน่ใจ อีกฝ่ายก็หย่อนยานนิ่งเฉยเมื่อเป็นเช่นนี้รู้ใช่ไหมไม่รู้เว้ยเฮ้ยเสรีเมื่อเป็นเช่นนี้รู้ใช่ไหมว่าฉากทัศน์การเมืองประเทศไทยในวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรก็ช่างหัวมันไปเรื่อยๆเหรอคะเหรอคะข้ามผ่านไปก่อนดีกว่านะครับท่านผู้ชมกูก็ไม่รู้ว่าจะต้องอ้าปากข่าวแบบนี้ไปเพื่ออะไรครับท่านก็เลยดิดบีช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ขาดไปไม่ได้เว้ยเฮ้ยหลังจากที่เพื่อนซีนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจกับไอ้โบ้เสกสกลนั่นเนี่ยโดยมีอยู่ช่วงหนึ่งเว้ยเฮ้ยโบ้เสกสกลได้ไปหาเสียงรวมชาติรวมไทยนะครับท่านลั่นกลางเวทีกันเลยทีเดียวไม่ต้องห่วงนะเนี่ยว่าพรรครวมไทยรวมชาติเนี่ยจะไม่ได้สสเออแรมโบ้กับจตุพรพรหมพันธ์มาช่วยแล้วอะไรประมาณนี้อ๋อก็ทำให้จตุพรดิ้นพลาดนะครับท่านผู้ชมอย่างจากอะไรเออดังอะไรถูกน้ำร้อนลวกหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจดิ้นพลาดหนักเว้ยเฮ้ยหลังจากแพ้มากไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมควบคู่กับหมอปลายพายกระซิบกันเลยทีเดียวหลังจากนั้นเนี่ยบอกว่าเนี่ยโยมบาลบอกแล้วเนี่ยนายกต้องเป็นคนแบบนี้เป็นบ่าแข็งๆอะไรประมาณนี้แล้วก็มานั่งเช็คว่าเฮ้ยบ่ากูแข็งเปล่าวะเฮ้ยบ่าเราแข็งนะครับท่านตอนแรกนึกว่าจะได้เป็นโอกาสเป็นนายกอะไรประมาณนี้สุดท้ายเดามั่วหัวมุดตุ่มกันเลยทีเดียวยมบาลก็ทายผิดนะครับท่านผู้ชมอ่าวันนี้มาที่จตุพรครับท่านหลังจากพลาดหนักนะเนี่ยวุ่นมากครับท่านขอให้เลิกแจกเงินจะได้ไหมหวั่นซ้ำรอยจำนำข้าวโอ้ยจะโกงกันมากกว่านี้เยอะแยะนะครับท่านผู้ชม โอ้ยก็สะอึกกันเลยทีเดียวครับท่านโดยถ้าเกิดสมมติปิดภาพนั้นเนี่ยไม่ได้เห็นว่าใครเป็นคนพูดนี้เอ้ยก็จะนึกว่าเป็นนายวรงค์นะครับท่านผู้ชมผู้เชี่ยวชาญเลือกตั้งอย่างไรให้ไม่ชนะเออไอตู่จตุพรครับท่านโผล่ผวาเงินดิจิตอลนะเนี่ยเอ้ยจะผูกขาดตลาดเบ็ดเสร็จโกงหนักกว่าจำนำข้าวครับท่านลั่นขออย่าทำอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเว้ยเฮ้ยอกหักรักคุดหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมได้ออกมาเปิดศึกกับณัฐวุฒิอย่างนั้นได้ออกมาเปิดศึกกับคนนั้นคนนี้อย่างนี้ไอ้บางคนก็เหลือเกินนะเนี่ย inbox มาถามผมน้องนัทถามมีอะไรเจ้าพี่เนี่ยจตุพรมันเอ้ยอกหักหรือเปล่าที่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วก็บอกอย่าไปพูดแบบนั้นนะจตุพรเขาเป็นคนดีเขาไม่เคยหวังตำแหน่งแล้วเขาก็ถามเพิ่มเติมแล้วเนี่ยเฮ้ยตอนนี้เอ้ยไอ้ม็อบหลงเหลงของจตุพรนี่มันหายไปไหนหมดแล้วหลังจากเคยลั่นนะครับท่านผู้ชมวันเนี่ยถ้าเกิดสมมติมีการจัดตั้งรัฐบาลอะไรแบบแปลกๆเนี่ยจะออกมาเดินม็อบนะครับท่านแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรม็อบที่ว่านี้ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมหาได้แค่เพียงม็อบถูพื้นครับท่านโดยถ้าจัดนี้ก็คงจะแป๊กนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจหลังจากที่จัดม็อบทุกทีมาเห่าทีเดียวได้ยินไปแปดกิโลกว่าถามทำไมมันเงียบครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะเนี่ยด้านตอนนี้ติ่งมาริกาครับท่านโอ้ยเสียดายความสวยของตัวเองนะเนี่ยต้องรีบไปประกวดก่อนแกโดยติ่งมาริกาครับท่านหลังจากลงสมัครเลือกตั้งเป็นหัวหน้าประชาธิปัตย์ก็แพ้นะเนี่ยรอการเป็นสสมาสิบเจ็ดปีกว่าจะได้เป็นวันนี้โผล่ประกาศลาออกจากประชาธิปัตย์แล้วเว้ยเฮ้ยเตรียมไปไหน เตรียมไปประกวดนางงามนะครับท่านผู้ชมก่อนที่เหนียงจะยานไม่ใช่ก่อนที่ร่างกายจะไม่สวยไปมากกว่านี้อ่าก็เป็นที่ปรากฏออกมานะครับท่านผู้ชมติ่งมัลลิกาครับท่านหลังจากนั้นเนี่ยโอ้ยเป็นผู้สนับสนุนประชาธิปัตย์อย่างชั่วนาตาปีประกาศกลางไลฟ์สดว่าเฮ้ยจะลาออกจากประชาธิปัตย์เพราะอะไรเพราะจะไปฟิตหุ่นเตรียมขึ้นเวทีประกวดนางงามอ่าเพราะว่าอะไรลั่นว่าเนี่ยตัวฉันสวยนะครับท่านผู้ชมไว้ตายแล้วตายแล้วต้องรีบไปประกวดก่อนที่จะหย่อนยานกว่านี้อะไรประมาณนี้กูงงนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็เป็นสถานการณ์ที่มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้แฟนคลับของประยุทธ์นั้นหลงเข้ามาฟังท่านอาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางหรือเปล่านั้นไม่น่าจะมีนะครับท่านผู้ชมเตรียมยิ้มได้เลยเว้ยเฮ้ยแต่ว่าไร้เงาปรากฏของไอโบเสกสกลนะครับท่านผู้ชมโดยประยุทธ์เป็นอย่างไรบ้างเว้ยเฮ้ยหลังจากหายหน้าหายตาไปนานนะเนี่ยเกือบหนึ่งเดือนกันเลยทีเดียววันนี้โผล่ลงครับท่านยิ้มแย้มออกสื่อนะเนี่ยบอกคิดถึงมากโอ้ยใครจะคิดถึงมึงวะเนี่ยอ๋อยังยังบอกคิดถึงมากฝากความปรารถนาดีถึงคนไทยแล้วก็โวไม่ยุ่งเรื่องการเมืองนะครับท่านผู้ชมโดยฮิตเลครับท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะเนี่ยออกสื่อในรอบเกือบเดือนหลังธนกรปาบูเปิดภาพเข้าไปกราบครับท่านแนบอกกันเลยทีเดียวบอกคิดถึงจึงมาหาแล้วก็โวเว้ยเฮ้ยประยุทธ์ยิ้มแย้มไม่แจ่มใสไม่ใช่ยิ้มแย้มแจ่มใสฝากความปรารถนาดีถึงคนไทยแล้วก็ยืนยันนะเนี่ยย้ำไม่ยุ่งการเมืองเชื่อผลงานชัดอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าผลงานของใครนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแต่ที่มันฮานะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ครับท่านสำหรับชาดาไทยเศรษฐ์หลังจากนักข่าวไปถามแล้วเนี่ยท่านชาดาเนี่ยส่วนสูงท่านเท่าไหร่กันเนี่ยชาดาตอบแล้วเนี่ยสูงร้อยแปดสิบสี่สูงสูงร้อยแปดสิบสี่ความดีพอสมควรความชั่วพอประมาณสันดานพอคบได้อันนี้ก็เรียกเสียงหัวเราะได้อย่างดิบดีนะครับท่านผู้ชมนะเพราะเป็นสีสันทางการเมืองโดยตอนนี้ก็ได้ตั้งเอ้ยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมปราบปรามผู้มีอิทธิพลอะไรทำนองนี้ไอเราก็ลืมชื่อไปกระทันหันแล้วแต่เอาเป็นว่าเออสูงร้อยแปดสิบสี่ความดีพอสมควรความชั่วพอประมาณสันดานพอคบได้นะครับท่านผู้ชมเออเรื่องนี้ก็คล้ายๆผมกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโอ้ยก็เป็นสถานการณ์มากมายหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของนายเทพไทยเสนพงษ์นั้นเนี่ยก็ก็โผล่ยื่นขออภัยโทษด้วยชี้ตัวเองก็มีคุณสมบัติไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าทักษิณชินวัตรครับท่านทั้งทำคุณประโยชน์ต่อกับประเทศชาติจงรักภักดีสถาบันนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากนายเทพไทยเสนพงศ์ครับท่านหลังจากโดนจับติดคุกประมาณนี้ไอ้ปมเรื่องธุรธุรกิจการเลือกทุจริตการเลือกตั้งหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็จึงเป็นกระแสข่าวที่เรียบเรียงมาแถลงเบื้องต้นหากอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านส่วนท่านใดที่หาแชทสดไม่เจอนะเนี่ยกดเข้ามาที่คลิปนะครับท่านผู้ชมคลิกตรงความคิดเห็นแล้วก็ปัดนะครับท่านมันก็จะเห็นแชทสดจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน